เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปนอนโรงแรม 5 ดาวคืนละ 40,000 บาท สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ Go Went Go ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปที่กระบี่จะไปนอนโรงแรม 5 ดาวคืนละ 40,000 บาท สวัสดีครับท่านกำนันอย่าบอกนะนี่ลูกน้องคุณ
อ๋อครับ
ใช่ครับผม หน้าตาไม่น่าเป็นเจ้าคนนายคนอยู่แล้ว <laughs> นะครับตีนุกนะครับและบาร์นะครับและทีมงานของเราตอนนี้ล่วงหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเราไปนอนที่ Phulay Bay นะครับ Ritz-Carlton เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวอยู่ที่กระบี่ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ผมรู้สึกว่า ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย นี่เป็นทางเข้าที่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Welcome to Phulay Bay.
สวัสดีครับ คุณครับ นี่เป็นการ welcome นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นผ้าเช็ดเท้านะครับสำหรับ <laughs> อ๋อ
เช็ดหน้า รู้สึกเลย
อืม
รู้สึกสดชื่น
รู้สึกหอมกว่าเสื้อนุกเยอะเลย
ครับผมโอเคครับนี่ก็อย่างที่เขาบอกครับเป็นศาลาสีจันทร์
ครับ
นะเป็นโซนต้อนรับนะครับนี่ครับเรา เดินครับเชิญครับเจ้านาย
นี่นี่
ครับผมสวัสดีบอสครับวันนี้ผมจะ treat คุณ like a boss
ครับผม
ครับผมขอเชิญท่านหัวหน้าทางนี้ครับ
<laughs>
คุณจะได้ ครับ
แดดมันร้อนอ่ะ
แดดมันร้อนเหรอครับ
แดดมันร้อน
นี่ครับสะท้อนแดดหน่อย ห้องนี้เขาบอกว่า ห้องนี้ 40,000ต่อคืน
ฮะ
อันนี้เป็นของห้องหมดเลยนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพ้า
โอ
ชมภายในห้องแล้วก็ภายในนอกห้องนะครับ
ครับ
ส่วนด้านนี้นะครับในตู้นี้เราจะมีสเปรย์กันยุงให้บริการนะครับผมแล้วก็มีเทียนไขนะครับส่วนตัวนี้ เราเรียกว่าคุณนอนนะครับผม
ครับ คุณนอนครับ
ก็เป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆ Do not disturb sign นะครับก็คือถ้าคุณผู้ชายต้องการเป็นความเป็นส่วนตัวมากขึ้นภายในห้องก็สามารถวางไว้หน้าห้องได้เลยก็จะไม่มีใครสามารถเข้ามาในห้องได้
ครับ โอ
เชิญด้านในเลย
้ โอ้
ใหญ่กว่าบ้านลุงอีก
อะไรฮะ อลังการมากครับ
ธรรมดา
นี่แบบเหมือนที่น่านเลย
ใช่ แค่ประตู
นี่ฮะ โอ้ยตี
อุ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
สี่คน
ส่วนด้านในนี้ครับเราก็จะมี bathtub ให้กับทางทั้ง indoor bathtub แล้วก็ outdoor bathtub นะครับในส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้อง
ครับ
shower นะครับ
ครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่
อ่า ห้องน้ำนี่ก็นะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่กว่าบ้านตีแล้ว
ครับผมอลังการนะครับ
ครับผม
ส่วนด้านนอกตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ bathtub outdoor นะครับผม
แต่ว่าเปิดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เปิดได้เหมือนกันครับผมมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ
อ่าโอ้ย
ในแต่ละห้องก็จะมี
ครับ
องค์ประกอบแล้วก็พื้นที่ที่แตกต่างกันตามสภาพ พื้นที่บริเวณนั้นๆนะครับ
ครับ
ก็จะขึ้นอยู่กับต้นไม้ขึ้นอยู่กับพื้นที่
โคตรอลังการ
จริงไหม
เดี๋ยววันนี้คุณตีจะนอนตรงนี้นะครับ
ตั้งแต่เคยพักหลายๆที่มา
นะครับ
ที่นี่แบบโคตรอลังการเลย
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันครับที่เขานอนกันครับผม
ห้องพักแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เขาจะทำห้องแต่ละห้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นภูเขา
ครับ
ดังนั้นเราจะจัดให้มันเหมือนทุกห้องเลยไม่ได้
อันนี้มีสระอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวบอกเข้ามาในห้องแล้วกลิ่นสดชื่นมากแบบเหมือนเขา จุดอะไรบางอย่าง โอ้เราว่าสวยเหมือนกันเลย นะครับ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่มีอ่างน้ำตรงกลาง มีอยู่ข้างนอกเลยครับ ว้าว นั่นแหละ อ๋อ
มี indoor bath ด้วย
คุณมี indoor bath หรือเปล่า
มีดิครับ
อ๋อแต่อยู่คนละฝั่งใช่ไหม
แต่ของผมจะอยู่อย่างนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มองทะลุไปอันข้างนอก
อุ้ยเขาบอกตรงนั้นน่ะมันเป็นรูป่ะคะ
พี่แม็กต้องแบบ
ตรงเนี้ยหนูไปแอบทำการบ้านมาเขาบอกว่าเราสามารถนอนดูดาวได้ข้างบนใช่
นี่ จริงไหมเนี่ยเฮ้ย
เราสามารถนอนดูดาวได้
นี่สมกับเป็นครีเอทีฟ
นอนอะไรนะ
นอนดูดาว
นี่อ๋อข้างบนคืน
ใช่ตอนคืนจะมองขึ้นไป
จะเห็น อุ้ยเจ๋งว่า
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ซ้อมก่อนซ้อมท่า อีหนูอีหนูมานวดเฮียหน่อยสิ อย่าบอกนั้นว่าคืนนี้ผมต้องนอนกับสองกุมาร สองกุมารเหรอเนี่ย ดีมากเลยครับ ก็ที่นี่นะครับห้อง standard นะครับถูกที่สุดคืนละ 12,000 แต่อย่างตอนนี้ห้องที่เรานอนเนี่ยมันมีโปรโมชั่นคือเหมือนกับว่าเราซื้อห้องราคา standard แต่ว่าได้ เป็นห้องแบบที่เรานอน
อืม
ที่ rate มันคือประมาณ 3-4 หมื่น
ครับ
ต่อคืนนะครับและนี่ครับวิทุกคน สวยมาก
คูบาย
โอ้ มาถึงขนาดนี้บรรยากาศอย่างนี้ครับมันต้องกินอะไรที่ไม่ธรรมดา
ครับ ครับผม
ผมเอากะเพราไก่ครับ
ข้าวผัดไก่
ล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น อันนี้นะครับเขาจะมีให้เล่นเป็น คายักเนี่ยนะครับก็ รวมอยู่ในราคาแล้วถ้าจะเอาก็บอกพนักงานก็จะไปจัดการให้แต่ถ้าเป็น paddle pop
Paddle board
เนี่ยเล่นซ้ำอันนี้คือมีชาร์จเพิ่มนะครับ
อ่า
แต่นี่กำลังเป็นแรงเป็นที่นิยมนะฮะบอร์ดเนี่ยบอร์ดยืนนะ เมื่อกี้ก็ไปการไปสำรวจรอบๆโรงแรมมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ Phulay Bay Ritz-Carlton เนี่ยก็เป็นโรงแรมหนึ่งนะครับอยู่ในเครือของมาริออตก็ที่นี่น่าจะเป็น1ใน3นะครับที่เป็นแบบ Reserve นี่อันนี้ห้องเรากับไมค์ห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สวยงามตระการตานะครับอย่างที่บอกครับ ห้องราคาถูกสุดนะครับอยู่ที่ 12,000 นะครับส่วนห้องนี้นะครับราคาประมาณ 34,000 35,000 ไม่รวม VAT ถ้ารวมแล้วบวกลบน่าจะ 40,000 แต่แน่นอนครับบางทีก็จะมีช่วงโปรโมชั่นช่วง low season อย่างเงี้ยราคามันก็จะมีการลดลงมานะครับเหลือประมาณ 20,000 อะไรเงี้ยนะ beach villa เนี่ยก็ราคาประมาณห้องละ 20,000 นะครับที่เมื่อกี้นะครับเราโฉบไปตรงสปามาคือสปาเนี่ยเขาก็จะมีให้ใช้เหมือนกับว่าบางทีไงแขกเนี่ยเช็คอินได้ตอนบ่าย 3นะครับแต่มาถึงบางทีมันห้องยังไม่มีหรือห้องมันยังไม่เรียบร้อยก็จะไปใช้ Facility ก็คือเป็นตรงสปา ซึ่งมันมีห้อง private ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ดีมากเพราะว่าทุกอย่างดูหรูหราดูแพงไปหมดนะครับการดูแลการสวิตทุกอย่างนะครับดีหมดนะครับมีคนขับรถพาไปส่งนู่นส่งนี่มีห้องอาหารหลายห้องที่เนี่ยมันจะมีการเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเช่นฝรั่งเขามาเงี้ยเขาจะได้เรียนเรื่องแบบรำไทย cooking ทำอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเราจะไปเรียนเป็นคลาสค็อกเทล
หนังตะลุง ครับผม
แต่รู้สึกว่าอันแรกที่เขาจะสอนเนี่ยคือเพลงคุกเข่านะครับฉันกำลังอะไรนะใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นัก ไม่ใช่นักร้องค็อกเทลคือเครื่องดื่ม
คนละค็อกเทลอ่ะ นั้นตอนนี้ก็พักผ่อนครับขอเชิญชื่นชมบรรยากาศในราคาคืนละ 40,000 บาทครับ แล้วครับผมพร้อมที่จะไปเรียนสูตรการทำค็อกเทลแล้วครับทุกคนแล้วและนี่ครับ กระปะเริงร่า ตึนตึน บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ฉันหนีมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โคตรดีเลย ที่นี่ต้นไม้เยอะนะฮะแล้วก็ ร่มรื่นนะครับ เอ้ย ไอ้หนุ่มไปไหนลูก
เฮ้ยตรงนี้มีที่อาบน้ำแบบซ่อนเร้น
ซ่อนเร้นนี่
shower นี่
ใช่
โอ้
ฉันแอบซ่อน ที่อาบน้ำเอาไว้นี่ โอ้ landscape โคตรดีดูดิ
สวยอะตรงนี้
สวยมากโอ้น้ำลง นี่ฮะ landscape โคตรดี บอกเลย ไปครับคลาสอยู่ตรงนู้นครับ
ครับผม ครับ
นี่ครับ ตืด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 อ่ะรออะไรครับปรบมือสิ
บุแบะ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 
ครับผม
เชิญค่ะ enjoy
ช่วงเวลากัน
ครับผมจะต้องชิมทั้งสองแก้วผมต้องการรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนที่เดียวเชียว
ครับผม
อ่า
เฮ้ย
อร่อยไหม
อร่อย อุ้ย
อุ้ย เวลาเขากินเขาไม่ใช้หลอดไม่ใช่เหรอ
ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าอยากอรรถรสให้มันเต็มมันก็เฮ้ยเหมือนกัน
อรรถรส
ฮะ เห็นนะ
จีจาดป่ะ เฮ้ย
พี่
ขอ
อันนี้ของใครนี่
อันนี้ของเขานี่ของผม
ทำไมของไอ้บาสมันเปรี้ยวกว่าวะ
แน่นอน
มึงเปรี้ยวเหรอ
จริงๆแล้วเรื่องค็อกเทลเนี่ยผมก็ ตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วตอนที่เศษซากความฝัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ในคนละอัลบั้มครับ
คนละค็อกเทลอันนั้นโอม
อ๋อครับ โอมสวัสดีครับนะครับนี่ก็เป็นคลาสนะครับปกตินี่เวลาลูกค้าคือมาเรียนได้เลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ครับผม อร่อยฮะ ครับ
ไม่มันจะมีเป็นวันค่ะเป็นตารางเหมือนกิจกรรมสำหรับแขก
อ๋อเป็นวัน
in house อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเป็นอาทิตย์ละวัน
ก็มาดูว่าวันนั้นมีสอนอะไร
มีไหมสอนอะไรไหมใช่
แล้วก็แบบเข้ามาเรียนได้เลย
แล้วก็เข้ามาเรียน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ เราจะลงน้ำนะครับเพราะว่า มาทั้งเดือนเยือนถึงถิ่นนะครับเราต้องเล่นน้ำกันสักนิด ให้ชีวิตมันสดชื่น นั่นแหละ นั่นแหละครับ และนี่คือช่างภาพมืออาชีพ เอ๊ะอุ๊ยน้ำไม่เย็น โอเคมากเลยฮะ ทุกท่าน มันดีจริงๆ นี่คือสระว่ายน้ำของโรงแรม คืนละ หลักหมื่นบาทไอ้ไปหาเด็กไอ้พวกเด็กพวกนั้นเนี่ย ผมแค่ว่าผมเห็นกัปปะนะ เห็นกัปปะอยู่ที่นั่น ใช่มันคือกัปปะ วิธีการฆ่ามันคือตีหัวพิการมัน เห็นไหมมันตาย นั่นแหละแค่นั้นแหละกัปปะก็สิ้นชีพไป นี่ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินซันเซ็ตสวยมาก บรรยากาศดีมาก สงบมาก เงียบ เงียบ เด็กตรงนั้นน่ะยังไม่เงียบอีก เนี่ย วิวหลักล้านจริงๆมองไปเห็นเขาเขาเรียกว่าเขาอะไรนะเขาไม่รัก บรรยากาศนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึก หิว
เฮ้ย ถ่ายคุณหน่อยคุณมี FC
ค่ะ <laughs>
มีคนมีผู้ติดตามเหรอครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
<laughs>
<laughs>
ผมตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ very good มากคือเมื่อกี้ ผมบอกเลยนะ วิวพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้ top ในชีวิตผมเลยนะ ติด top 10 นะอะ
ใช่
ติด top 10 เลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวตรงเนี้ยครับห้องอาหารที่ชื่อว่าสีตรังนั่นแล้วนี่เขาอยู่ข้างบนนั้น เตรียมให้เราแล้วครับ
ครับผม มีคนรอเราอยู่
ไปดูครับ ไปดูความไฮโซของเรา
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างในนะครับ ต้องเสียงเบานิดนึงเพราะมีคนอื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ฝนตกครับ ไม่น่าเชื่อครับ
ดีๆ ครับ
ปกติเราไปไหนอะฝนไม่ค่อยตกนะ
เลย
อืม